ฟังพระไตรปิฎก ยกทุกข์ที่เต็มอกออกไป อี พี สี่สิบห้า เสียงอ่านพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวง เล่มที่หนึ่ง หน้าที่ สี่สิบห้า ข้อที่ สามสิบเอ็ด โดยอาจารย์ต้องน้ำมนต์เวท วันพุธที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้าไม่เกี่ยวข้องด้วยปาฏิโมกข์ ข้าพเจ้าไม่เกี่ยวข้องด้วยอุเทศ ข้าพเจ้าไม่เกี่ยวข้องด้วยพระอุปัชฌายะ ข้าพเจ้าไม่เกี่ยวข้องด้วยพระอาจารย์ ข้าพเจ้าไม่เกี่ยวข้องด้วยพระสัทธิวิหาริก ข้าพเจ้าไม่เกี่ยวข้องด้วยพระอันเตวาสิก ข้าพเจ้าไม่เกี่ยวข้องด้วยพระผู้ร่วมอุปัชฌายะ ข้าพเจ้าไม่เกี่ยวข้องด้วยพระผู้ร่วมอาจารย์ ข้าพเจ้าไม่เกี่ยวข้องด้วยพระเพื่อนพรหมจารี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้อย่างนี้ก็ชื่อว่าการทำความเป็นผู้ทุรพลให้แจ้ง และสิกขาก็เป็นอันบอกคืน กล่าวบอกคืนด้วยคำว่าจะต้องการอะไรสิบสี่บท ก็อีกประการหนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ กระสันไม่ยินดีใคร่จะเคลื่อนจากความเป็นสมณะ อึดอัดเบื่อหน่าย เกลียดชังความเป็นภิกษุ ปรารถนาความเป็นคฤหัสถ์ ปรารถนาความเป็นอุบาสก ปรารถนาความเป็นอารามิก ปรารถนาความเป็นสามเณร ปรารถนาความเป็นเดียรถี ปรารถนาความเป็นสาวกเดียรถี ปรารถนาความเป็นผู้ไม่ใช่สมณะ ปรารถนาความเป็นผู้ไม่ใช่เชื้อสายพระสักยบุตร ย่อมกล่าวให้ผู้อื่นทราบว่า ข้าพเจ้าต้องการอะไรด้วยพระพุทธเจ้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้อย่างนี้ก็ชื่อว่าการทำความเป็นผู้ทุรพลให้แจ้ง และสิกขาก็เป็นอันบอกคืน ข้าพเจ้าจะต้องการอะไรด้วยธรรม ข้าพเจ้าจะต้องการอะไรด้วยสงฆ์ ข้าพเจ้าจะต้องการอะไรด้วยสิกขา ข้าพเจ้าจะต้องการอะไรด้วยวินัย ข้าพเจ้าจะต้องการอะไรด้วยปาฏิโมกข์ ข้าพเจ้าจะต้องการอะไรด้วยอุเทศ ข้าพเจ้าจะต้องการอะไรด้วยพระอุปัชฌายะ ข้าพเจ้าจะต้องการอะไรด้วยพระอาจารย์ ข้าพเจ้าจะต้องการอะไรด้วยพระสัทธิวิหาริก